แกงเลียงปลาทูเริ่มแรกเราก็มา เด็ดผักตำลึงกันเถอะ นี่เด็ดไปเลยจ้า เด็ดยอดเอาก้านแก่ๆออกให้หมดเลยนะ เด็ดไปเลย
จากนั้นก็ มาหั่นฟักทอง เอาน้องไปล้างน้ำให้สะอาดนะ ขัดดินออกให้หมดเลยจ้า แล้วเราก็จะเอามาปอกเปลือก ปอกไม่ต้องหมดนะ พยายามแงะตรงที่เป็นซอกๆ เอาดินน้องออกให้หมดนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะได้กินเศษหินดินทรายนะจ๊ะ จากนั้นก็เอาน้องมาหั่น อย่าให้น้องเล็กมากนะ เพราะว่าถ้าเล็กมากไปอ่ะ น้องจะเละได้ แล้วก็เอาหมึกแห้งกับกุ้งแห้งไปแช่น้ำ ล้างทำความสะอาดเลยจ้า ต่อมาเราก็จะมาหั่นเห็ด นั่นก็คือเห็ดฟางนั่นเอง เห็ดฟางสวยๆเลย มาหั่นแบ่งน้องเลยนะ เห็ดเราก็ใส่เลือกเห็ดที่เราชอบได้เลย ใส่กี่อย่างก็ได้ แกงเลียงยิ่งใส่ผักเยอะๆยิ่งอร่อย นี่แล้วเราก็จะใส่บวบด้วย แกงเลียงจะขาดบวบบ่ได้ ปอกเลยจ้า ไม่ต้องปอกเปลือกหมดก็ได้นะ นี่ปอกเสร็จแล้ว เอาไปล้างน้ำ แล้วก็เอามาหั่นน้องเลยจ้า ก็หั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้แหละ กินง่ายๆ จะหั่นยังไงก็ได้นะ แล้วแต่คนจะหั่นเลย จากนั้นเราก็แกะปลาทูจ้า แยกเนื้อกับก้างไว้ ก้างเนี่ยเราจะเอามาตำให้ละเอียดเลยนะ นี่มีผู้ช่วยด้วย น้องชายเราเอง ทำกับข้าวเป็นนะ หาลูกเขยให้แม่อยู่ เป็นไง เสน่ห์ปลายจวักก็มีนะเธอ ตำแรงๆ ตำเข้าไปโลก จากนั้นเราก็จะเอาก้างปลาทู เอามาต้มกับน้ำเปล่า แล้วเราก็จะกรองเอาแต่น้ำ นี่ แล้วเราก็มาแกะพริกแดง เม็ดใหญ่พริกจินดา แล้วก็พริกขี้หนู แล้วก็หอมแดง ตามมาด้วยกระชาย
แล้วก็กระเทียมนิดหน่อย กระเทียมใช้กระเทียมเม็ดใหญ่จ้า หั่นกระชายซะหน่อย เวลาปั่นจะได้ปั่นง่ายๆ นี่ แล้วก็เอาน้องไปปั่น เราล้างน้ำแล้วนะ แล้วเราก็เติมน้ำลงไปนิดนึง แล้วเราก็ปั่นได้เลย จากนั้นเราก็ใส่เกลือลงไป แล้วตามด้วยกะปิ แล้วก็ปั่นเลยจ้า นี่ แล้วเราก็ใส่เนื้อปลาทู ปั่นไม่ต้องแหลกนะ แค่พอหยาบๆ แล้วก็เอาน้องมาใส่หม้อ กับน้ำที่เราต้ม แล้วก็กรองเอาก้างออกแล้ว เราก็จะใส่กุ้งแห้ง แต่ว่าเราลืมหั่นปลาหมึก เดี๋ยวไปหั่นปลาหมึกแป๊บหนึ่ง นี่ก็ปลาหมึกแห้งที่เราแช่น้ำ เราก็จะเอามาหั่น หั่นให้น้องเป็นชิ้นเล็กๆ น่ารักน่ารัก หั่นดีๆนะ ระวังมือ แล้วเราก็ใส่ลงไปเลย ตามด้วยฟักทอง เพราะว่าสุกยากที่สุด จากนั้นเราก็ปรุงรส ซอสฝาเขียว ฝาขาว แล้วก็รสดีนิดนึง แล้วเราก็จะมาใส่ผักเลยจ้า เราก็จะใส่เห็ด นี่ แล้วเราก็ลืมเด็ดใบแมงลัก ก็มาเด็ดใบแมงลักแป๊บนึงก่อน เราก็จะใส่ผักเลยจ้า บวบ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ต้มแป๊บหนึ่ง แล้วพอเราจะกินเราค่อยใส่ใบตำลึง นี่ แล้วก็โรยด้วยใบแมงลัก นี่ไง เสร็จแล้ว นี่ น่ากินไหม ทะแดน จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า บ๊ายบาย